ละครสั้น FC เรื่อง สายรุ้งแก้แค้นพี่ เนื่องจากคลิปนั้นนะทุกคน คลิปที่ชื่อว่า พี่ใจร้ายนั่นเอง ก็คือแบบมีคนเม้นต์มาเยอะมากว่า ทำไมมันดุจังทำไมมันใจร้ายจัง แล้วก็น่าสงสารน้องวันนี้น้องก็จะมาแก้แค้นพี่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาแนะนำตัวละครก่อนเลยค่ะ ชื่อฟ้าใสค่ะ ผมชื่อบอยครับ เป็นพ่อของสองคนนี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟ้านิ่มนะคะ ดีใจมากที่มาได้เล่นละครเรื่องนี้ หนูชื่อฟ้านิ่มนะคะ คลิปนี้พี่ฟ้าใส หนูก็ไม่ได้ทำพี่ฟ้าใสนี่คือการแสดงนะคะ อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ ไป อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไป เดินรอบสระน้ำดีกว่า ดูวิวแสนสวยดีกว่า หาพี่ดีกว่า ย่านยา ประตูอยู่ไกลชะมัดเลย เฮ้ย เหนื่อยจุงจุงเหนื่อยจุงเยย กว่าจะออกมาได้เหนื่อยชะมัด เดี๋ยวไปดูพี่ดีกว่า พี่คะ มาเล่นสระน้ำกับหนูไหม มาเล่น สระน้ำกับฟ้านิ่มไหม ไม่เอาหรอกฟ้านิ่ม ถ้างั้นฮะ เดี๋ยวพี่เข็ดโจร แน่ อ้า ฮ่าฮ่า ไปเยี่ยว ชิชิ ได้ยินที่แกพูดกันหมดนะ ยื้อ เดี๋ยวมันก็ต้องเดินออกมา นี่แน่ หินไว้ตรงนี้แหละ สมหน้า ดูสักหน่อย เย้อ้อ เจ็บจังเลย พี่นะพี่ หนูจะไม่ยอมแพ้ นี่พี่ ยื้อ จะเทน้ำลงมา แล้วก็ให้พี่ลื่นล้มไปเลย นี่แน่ ลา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 อุ๊ย ขนาดโดนเองจน ขนาดเทเองจนเจ็บเลยเฮ้ยแต่ต้องทำหน้าแบบไม่มีอะไร โอเค ไปแอบดูดีกว่า โอ๊ย เก้าอี้ก็ไม่มี ออกไปข้างนอกดีกว่า เฮ้ย น้องบ้าอะไรก็ไม่รู้ ฟึบ อะไรของน้องเนี่ย ฉันเลื่อนล้มเลย อีน้องบ้า ทำกับฉันแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวฉันต้องดักขามัน ฮ่าฮ่า ไปดีกว่า เข้าบ้านดีกว่าไอ้พี่ไปยืนอะไรตรงนั้น อ้าว ไม่ไหวแล้วนะ ยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมพี่ ว่าหลังนี้ก็แกล้งไปแกล้งมา แกล้งมา แกล้งไป แกล้งไป แกล้งมา เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็แกล้งไปแกล้งมานะคะ โอ้โห พี่น้องสองคู่นี้ <laughs> ใช้ไม่ได้เลย ยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจให้ฟ้านิ่ม แล้วก็พ่อบอย แล้วก็ พี่ฟ้าใสด้วยนะคะ วันนี้หนูขอไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Sakura เอิร์ฟโรบอกด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ